ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภักษรเรียบร้อย อยู่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพมิตรภาพที่ 148 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรมัยปานทอง อยู่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพมิตรภาพที่ 148 ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายสริลำเกียรติ มาจากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพมิตรภาพที่ 148
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรีนามามะ มาจากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพมิตรภาพที่ 148 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมูฮัมหมัดต่อมามะ อยู่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพมิตรภาพที่ 148 ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอัดดินเลาะบาซา อยู่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคโพมิตรภาพที่ 148 ครับ นี่คือบรรยากาศของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคโพมิตรภาพที่ 148 ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้
โรงเรียนประชารัฐคืออะไร เป็นแบบไหน
เธอสงสัยใช่ไหม
ใช่
งั้นเราไปพบกับครูริซากัน
ทำไมถึงต้องพบกับครูรีซา
เพราะครูริซาเป็นครูประจำหอพัก เราจะได้ถามว่ากิจกรรมของโรงเรียนประชารัฐมีอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
งั้นเราไปพบกับครูริซากัน
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรีซามะมูแร เป็นคุณครูผู้ดูแลนักเรียนประจำพักนอน หรือนักเรียนประชารัฐนะคะ
โครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นโครงการที่จัดทำขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ได้รับโอกาสทางการศึกษามากขึ้น ซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นนักเรียนประจำที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลา 2. นักเรียนประจำจากครอบครัวที่มีรายได้น้อย ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี 3. นักเรียนประจำที่ถูกทอดทิ้งไม่มีผู้อุปการะหรือผู้ดูแล 4. นักเรียนประจำที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ค่ะสำหรับกิจวัตรประจำวันหรือกิจกรรมของนักเรียนประจำพักนอนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนเวลา 5 โมงเช้าจนถึงเวลา 8 โมงนะคะ และนักเรียนจะ เข้าหออีกครั้งในเวลา 15.30 น จนถึงเวลา 21.00 น นะคะ ส่วนกิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละวันของนักเรียน 1 ก็คือมีกิจกรรมปฏิบัติตามศาสนกิจของแต่ละศาสนา ก็จะมีการละหมาดสวดมนต์นะคะ 2. กิจกรรมออกกำลังกายพร้อมเพรียงกัน ก็คือนักเรียนจะออกกำลังกายหลังจากละหมาดช่วงเช้านะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะอาบน้ำแต่งตัว ลงมารับประทานอาหารเช้าในเวลา 7 โมงตรง และตามด้วยรายงานเขตพื้นที่รับผิดชอบ 4. กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ให้กับโรงเรียน 5. กิจกรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ 6. กิจกรรม เสริมทักษะด้านการกีฬา 7. กิจกรรมเสริมทักษะด้านอาชีพ ค่ะ นี่ก็คือกิจวัตรประจำวันของนักเรียนประชารัฐ ของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพมิตรภาพที่ 148 ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เจโน่เธออยู่ประชารัฐใช่ไหม
ใช่ มีอะไรเหรอ
การอยู่ประชารัฐดียังไง
การอยู่ประชารัฐเหรอ ดีค่ะ ฝึกวินัยให้กับตนเอง บำเพ็ญประโยชน์ให้กับโรงเรียน ได้ร่วมกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนๆ สนุกและมีความสุขมากเลยค่ะ
อ๋อ ประชารัฐอย่างนี้นี่เอง ประชารัฐน่าอยู
น่าอยู่
่